นะคะวันนี้
เดี๋ยวขออนุญาตถามอีกคำถามหนึ่งนะคะ แล้วก็ทางบ้าน
ติดขัดอะไรไหมเหมือนน้องไม้เหมือนเรื่องเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนน้องแนนเรื่องงานปัจจุบันที่อยู่ร้าน แต่ณตอนนี้ทางบ้านทางครอบครัวไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคือมาแสงทองฟินแลนด์เนี่ย คือตอนนี้เราดูคิวงานแล้ว เดือนตุลาตอนนี้คือ 20 แล้ว
ค่ะ
ยังบ่ทันได้ออกพรรษาแต่ 20 งานแล้วนะคะ และงานยาวถึงปีหน้าเลยมานี่จะไหวไหม
ค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะ ทางบ้านพ่อกับแม่ก็ไม่ติดขัดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่ก็เชียร์แล้วก็สนับสนุนนะคะ วันนี้ก็เดินทางมาด้วยค่ะ มาให้กำลังใจนะคะ เพราะว่าตัวหนูเองก็เคยไม่ได้อยู่บ้านอยู่แล้วค่ะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านไปทำงานที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วเพิ่งได้กลับมาที่จังหวัดยโสค่ะ
แล้วน้องไม้ล่ะคะ
สำหรับหนูนะคะ พ่อแม่ก็สนับสนุนทางด้านหมอลำค่ะพ่อแม่ไม่ติดขัดเพราะว่าพ่อเต็มเบิร์ดเลยค่ะ มาเสียซื้อกำลังใจค่ะขอเสียงนะ สุดยอดค่ะ
ค่ะ แล้วน้องเมย์ล่ะคะเจ้าของฟาร์มกบจะรู้ไหมคะว่าเดินสายอย่างนี้
โอ้ย
ค่ะพี่น้องค่ะ
การประกวดในครั้งนี้ย่อมมีผู้แพ้และผู้ชนะนะคะกรรมการก็ได้เลือกคนที่ตอบโจทย์และเหมาะสมที่สุด ถ้าใครได้ร่วมเดินทางไปกับเราวันนี้ เราจะมีเงินรางวัลให้
5,000 บาท พร้อมทำสัญญากับบ้านแสงทองฟินแลนด์3 ปี พร้อมทำซิงเกิลให้ค่ะ
ตบมือค่ะ
แล้วสำหรับคนตกรอบล่ะคุณลุยค่ะ
คนตกรอบเราก็จะมีรางวัลปลอบใจให้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้นี่ลุยบ่ขอประกาศ บ่ขอประกาศจะมีการตัดสินใจผู้แพ้ผู้ชนะด้วยลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งจะตั้งคนละฝั่ง และให้น้องไปยืนประจำลูกโป่งของตัวเอง แล้วจะเชิญบอสแพลวขึ้นจิ้มลูกโป่ง ลูกโป่งข้างไหนแตกคนนั้นคือผู้ชนะค่ะ
โอเค ประจำที่เลยค่ะ
แสดงว่าหัวหน้าเป็นคนเจาะ
บอสนะคะเชิญบอสทั้งสองท่าน
เชิญเลยค่ะ
เลยค่ะ
บอสแพลวนะคะ ยืนหลังลูกโป่งเลยลูก
สั้นแล้วค่ะตอนนี้
ตื่นเต้นน้ำแม่ดิ
พี่เด่นชัยพูดอะไรหน่อยสิ พี่เด่นขึ้นมาขึ้นมา
ตอนนี้นะคะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้นั่งพูดอยู่ข้างล่าง
ไม่ข่อยให้ความอบอุ่นกับข่อยในเร็ว
ตอนนี้นะคะเฮาจะให้บอดแพ้วเดินจิ้มลูกโป่งแล้วจับมือน้องคนนั้นมาหาเราที่ตรงกลางพร้อมที่จะก้าวเดินไปกับเราค่ะ
คือคะแนนอยู่ในมือแล้วนะคะตอนนี้ คือเชือดเฉือนกันแบบ แค่นิดเดียวจริงๆนะคะ ผู้ใดเอาลูกโป่งนี่ซุกคือว่างไกลกันแท้
เปลี่ยน
เอามาวางใกล้ๆได้ไหมคะ
โอ้ยเอาแพมเพิร์ดมาให้แน่
ใกล้โพดใกล้โพด
ใกล้นั่นแหละใกล้ๆเลย
โอเคโอ้ยกูอยากจะรู้แม็กแม็กแม็ก
คือ เก่งทั้งสองคนค่ะแบบ หัวหายแล้วแบบ คือน้องเก่งทั้งสองคนแล้วก็ รักทั้งสองคนนะคะแต่ว่าคุณแม่ต้องเลือก น้องแนน รักหนูนะ น้องไม้รักนะลูก ไม่เสียใจใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าพี่เลือกใครคนหนึ่งหนูจะไม่เสียใจใช่ไหมคะ ไม่เสียใจนะลูกนะ แต่เลือกที่ ใช้งานได้จริงๆและตอบโจทย์แสงทองฟินแลนด์จริงๆค่ะ
สู้ๆนะลูก หนูทำดีที่สุดแล้วจริงๆลูก
ฝากหน่อยพ่อ
ขอฟังเหตุผลจากกรรมการหน่อยค่ะ
คือที่จริงน้องไม้นะคะ คือเก่งรอบด้าน ทั้งเรื่องล่ำเรื่องร้อง เพลงสาวเพลงเร็ววาเลตีล่ำซิ่ง คือน้องเก่งมาก แต่ที่เลือกน้องแนนเพราะว่า คือในวงเฮาเหมือนพี่หมีก็คือลำได้อยู่แล้ว ในเรื่องของลำคือพี่หมีกับเฮามีตัวลำอยู่แล้วจังซี่นะคะพี่น้องแต่ที่จริงน้องก็เก่งเก่งรอบด้านเหมือนกัน แต่ว่าที่เลือกน้องแนนก็เพราะว่า มันตอบโจทย์แสงทองฟินแลนด์มากกว่า แต่ไม่ใช่ว่าน้องไม้ไม่ตอบโจทย์นะคะ แต่ว่า คือที่จริงก็เลือกบ่ถูกแต่คุณแม่ก็ต้องเลือกเนาะน้องไม้ลูกแม่ก่อนหน่อยลูก
น้องเก่งมากจริงๆลูกทำดีที่สุดแล้วในวันนี้
ไม่เป็นไรนะลูกเนาะเดี๋ยวเขาเรียนจบเขาก็มาใหม่ก็ได้เนาะให้กำลังใจทั้งสองคนแล้วก็ ยินดีต้อนรับน้องแนนนะคะ เขาก็เลยต้องเลือก เพราะว่าเราคุยแล้ว กับคุณพ่อบิ๊กกับผู้จัดการด้วยแล้วว่าเขาจะขอเลือกแค่คนหนึ่งคนเดียวเขาก็ต้องเลือกตามที่เขาคุยกันไว้แต่วันนี้เราก็มีรางวัลปลอบใจให้น้องไม้5,000 บาท และก็ของขวัญ gift set จากนาริตะแบรนด์
แล้วก็พราวชามิงนะคะ
แม่จะบอกหนูว่ามื้อนี้ถึงหนูสิบ่เป็นคนที่ถูกเลือกแต่ว่า แม่อยากอวยพรให้หนูนะ จงมีอนาคตที่ดี แล้วก็เอามื้อนี้เป็นแรงไปสู่ต่อไป ความสำเร็จ การแข่งขันเราต้องมีผู้แพ้และผู้ชนะ ขอให้หนูโชคดี ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องส่งน้องกลับบ้านด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่มาให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
เชิญน้อง
เชิญน้องเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่างผู้ใหญ่บ้านอย่างผู้ใหญ่บ้าน
อย่างมันด้วย
อย่างนี้เดี๋ยว
แบบไหน
แบบไหนผู้ใหญ่บ้านนี่แบบไหน
มันทิ้งใครไม่ได้อะตอนนี้อะ
สรุปว่า
แบบไหนพ่อ
วันนี้ขอรับไว้ทั้งสองคนนะครับ
สุดยอดจริงๆนะครับ
สรุปแล้วน้องทั้งสองร่วมเดินทางไปกับแสงทองฟินแลนด์ค่ะ เก่งมากลูก น้องแนนมานี่ลูก เก่งมากทั้งสองคนเก่งมากจริงๆลูก
เป็นไงลูก ดีใจปะ ดีใจค่ะ ขอบคุณพ่อบิ๊กนะคะ ขอบคุณพ่อบิ๊กนะ
ครับก็เรามองเห็นว่าเพชรมันเป็นเม็ดเดียวกัน วันนี้แบ่งครึ่งไม่ได้เลย วันนี้ไม่ได้มองเป็นเพชรสองเม็ดเลยนะครับ วันนี้มองเป็นเพชรเม็ดเดียว ซึ่งวันนี้ถ้าเกิดตัดสินคนเดียว เหมือนทุบเพชรและแบ่งครึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเพชรเม็ดนี้ขอเก็บไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นน้องทั้งสองคนจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท ได้ทำสัญญากับบ้านแสงทองฟินแลนด์ทั้งสองคนระยะ 3 ปี และได้ร่วมเดินทางไปกับแสงทองฟินแลนด์ค่ะ เก่งมากทุกคนทำดีมาก
เมื่อกี้นี่ย่างไปบอกไอ้จุนเด้คือแบบว่าอายให้จังไดดี คืออยากปรึกษาอายสินะ แต่ว่า คือไอ
เด่นชัยก็พยายามถามว่าคือบ่เอาทั้งสอง แต่ว่า คือมันบ่ได้มันต้องเอาคนหนึ่งเพราะว่าเราได้คิดไปแล้วว่าเขาจะเอาแค่คนหนึ่งพอเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนนักร้องเราก็ไม่ได้มีเยอะนักร้องเขาบ่ได้หลาย แต่ว่าที่เขาเอาโกกี้เอาน้ำตาลเขามาบ่เป็นลูกหลานในวงซื่อๆ
ครับ
กับแคทมี่ก็เป็นหมู่เป็นฮักเที่ยวฮักกันซื่อๆก็เลยเอามาในช่วงที่ว่าเฮ็ดโควิดบันเทิงศิลป์หรือว่าเขาเฮ็ดกลุ่มปิดกัน จริงๆก็สิมองว่าคือบ่รับหลายๆโลดจริงๆก็มีนักร้องโกกี้ก็ออกไปสิออกไปเดือนกันยาแต่แคทมี่ก็ออกไปมีครอบครัวจังซี่นะ
แต่ก่อนก็มี
แค่บ่กี่คนที่เป็นนักร้องประจำวงอีหลีแต่ว่าพอเฮามามื้อนี้แล้ว
ก็
สิว่าจังไดล่ะแค่คิดยังบ่ออกแต่ว่าเฮาก็ได้คุยกันแล้ว แต่ก็บ่คิดว่า
คุณพ่อ
เพิ่นสิตัดสินใจแบบนี้ ขอบคุณพ่อบิ๊กนะคะที่ตัดสินใจ
ในวันนี้
ก็ถือว่าครบรสครบเครื่องนะครับผมก็ให้พี่เด่นชัยพูดดีกว่าว่ามันพอดีลงตัวไหม
ครับผม จริงๆนะครับ มันลงตัวตั้งแต่เรานั่งดูนะครับ ทั้งสองคนสองคนสองสไตล์ลงตัว ถ้าได้ทั้งสองคนคือแน่นปึ๊ก ทีมงานมีแต่คุณภาพแน่นปึ๊ก คือที่สำคัญนะครับ การตัดสินใจของผู้บริหารคนนี้ เขาตัดสินใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว และก็แม่นยำถูกต้อง นั่นคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่คือเรื่องจริงนะครับ เราทุกคนลำบากใจกันหมด แต่การตัดสินใจคือการจิ้มตัวสุดท้ายคือ คือดวงใจของเขานะครับ คือตรงนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับ บอสบิ๊กนะครับที่ตอนนี้ให้โอกาสน้องทั้งสองคนนะครับผม
เดี๋ยวกล้องจะไปทางพ่อคุณพ่อคุณแม่ของน้องด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ แต่เมื่อกี้คุณแม่ก็เหมือนเพิ่นก็จะแบบ บ่ได้เสียใจอย่างที่เฮาได้อัดคลิปแล้วก็ถามคุณแม่ว่าถ้าเกิดว่าน้องตกรอบคุณแม่จะเสียใจบ่คุณแม่ก็บอกไม่เป็นไร ให้น้องมาหาประสบการณ์ แต่ไม่คิดว่าวันนี้คือน้องจะทำได้ดีมากๆเลยนะคะแต่ก็ครบเครื่องจริงๆทั้งสองคน เพราะฉะนั้นแสงทองฟินแลนด์ยินดีต้อนรับน้องไมค์และน้องเมนน้องแนนอย่างเป็นทางการค่ะ
และต่อไปนี้นะคะเราจะมอบเวทีให้พี่เด่นบอสบิ๊กบอสแพรวและน้องสองคน สนุกไปด้วยกันค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ